ครับ อย่ากระแทก เช็คครับ ประกองไว้ ระบาย นี้ก็บีบนะครับแล้วก็ลูดเข้า ขันเข้าไปครับสองสามเกลียวตัวนี้จะมีเบรกให้
อืมครับ
เครื่องรุ่นนี้ต้องใส่ค่า3ค่านะครับจากเครื่องมาถึงขอบล้อด้านในนะครับ ระยะความกว้างของหน้ากระทะนะครับแล้วก็ ขอบ เท่าไหร่ขอบ 15-16 อะไรอย่างนี้ครับ โดยปกติผมจะแนะนำให้ดูที่แม็ก นะครับ 6ไหม วัดขอบนะ ขอบไม่ใช่6 ครึ่ง
อ่า
จากเครื่องมาก่อนจากเครื่องมาถึงขอบเท่าไหร่10นะครับ ใส่10กระทะกว้างเท่าไหร่6 ครึ่ง ขอบ16ใช่ไหมครับ
15ครับ
15เวลากดใช้ครึ่งนิ้วนะครับอย่าใช้เล็บ
ครับ
กด เสร็จเรียบร้อยแล้วก็หักล้อเบาๆนะครับ
อืม
ปิดฝาครอบ ตอนที่ เรา จะขึ้นถ่วงนะครับ เช็คตะกั่วหน่อยถ้ามันมีตะกั่วอยู่ก็เลาะตะกั่วเก่าทิ้งนะครับ ถ้ามันมีพวกเศษดินเศษหินอะไรเงี้ย ก็ออกซะหน่อยเพราะว่าตอนที่วิ่งไป หินพวกนี้มันหลุด
อืม
หรือมีดินเกาะอยู่ตามขอบเนี่ยดินมันหลุดใช่ไหม
ออกเลย
ค่ามันก็ไม่ได้ละอันนี้ก็ เป็นล้อแม็ก เป็นล้อแม็กต้องเปลี่ยนถ้ามันเป็นล้อเหล็กเราก็ตอกได้เลย
เอาเหล็กคือตอกหมายว่าไงพี่หมายถึงว่าไม่ต้องไปตั้งอะไรตอกเลยใช่ไหมครับคือตั้ง
ไม่ต้องตั้งเลย ได้ก็หมุนให้ไปเป็นอย่างนี้ครับ
อ่าครับ
โอเคเหยียบได้
อ๋อ
คราวนี้ถ้าเป็นล้อเหล็กนะเราก็ตอกได้เลยตอกก็คือตรงกลางเพลา
ครับผม อ่าครับผม
กลางเพลาเขาตอกโป๊ะโป๊ะ20หมุนมาอีกด้านหนึ่ง5เหยียบไว้ เหยียบไว้ตอกนี่5 ตอกอีก5 โป๊ะโป๊ะจบ
อืม ครับ อืม
แต่ในกรณีที่เป็นล้อแม็กกด ALU นี่
ARU ใช่ไหมครับนั่นแหละ
ALU ให้เป็น ALU 2 ตามสัญลักษณ์นะครับ
โอ้
สัญลักษณ์ก็คือแนวนอนนี่คือแปะ
ครับผม
ในแล้วก็แปะหลังก้าน
เออ
ส่วนนี้ ALU 3เนี่ยจะเป็นตอกก็คือมันจะตั้ง สัญลักษณ์มันตั้งนะ
ครับครับ
ตั้งก็คือตอก แล้วก็แปะหลังก้านแนวนอน
แต่ละก้านจะเป็นตรงนี้ตอกคือที่พี่ทำแบบเมื่อกี้
ครับ ใช่ครับ
โอเค
ก็ตะกั่วมันจะมี2แบบตะกั่วกระทะเหล็กกับตะกั่ว ล้อแม็ก
นะครับ
ที่แบบตอกนะครับ แต่โดยปกติเขาจะไม่นิยมใช้กันส่วนมากก็จะใช้แปะกับแปะ
อืม
เนี่ยแปะกับแปะ ส่วน2อันนี้ไม่ได้ใช้นะครับ2อันนี้
อ๋อ
ทำไมถึงไม่ใช้2อันนี้ก็คือแปะนอกอย่างนี้
อ๋อ
กับแบบนี้ มันไม่สวย
อ๋อครับ
ใช่เราไม่ใช้กันส่วน ALUS นี่คือ Special นะครับเอาง่ายๆนี้เลย
ครับ
ก็เลือก ALU 2ถ้าเป็นล้อ แม็ก เดี๋ยวเราลองแปะดูครับ
ครับ
ก็คือ20 30เครื่องเนี่ยจริงๆแล้ววัด ค่าความละเอียดนะครับได้ละเอียด1กรัม เครื่องจะโชว์30 20อย่างเงี้ยแต่จริงๆแล้วจะมี อาจจะ21 22เวลากดดูกดตรงนี้นะครับ FINE
ดูแบบไหนพี่ดูเหมือนว่ากดดูที
ใช่กดดูว่า ค่าจริงๆเท่าไหร่
อ๋อ
อันนี้ค่าที่โชว์เนี่ยไม่ใช่ค่าจริงๆ
อ๋อ
ค่าที่โชว์จะตรงกับตะกั่วที่เรามี
อ๋อเพราะมันจะ50 15 20 อย่างนี้ใช่ไหมครับอ๋อเข้าใจแล้ว
ใช่ใช่ใช่ แต่อันนี้ค่าจริง
อ๋อ
18 30
อ๋อคือตัวนี้มันนิ่งไม่นี่เลยแต่ถ้าตัวนั้นนิ่งมันก็เพี้ยนมันก็เปลี่ยนใช่ไหมอ๋อ
ก็มีใช่สมมติมันมี31เนี่ยมันก็โชว์ 30
ครับครับมันก็จะขึ้นสามเหลี่ยมอ๋อ
ใช่ โชว์30แต่จริงๆแล้วมี
ครับ
31กดเข้าไปจะเป็น31
แล้วตัวนี้มันมีผลยังไงพี่หมายว่าหรือมันก็แค่ให้เรารู้
ให้เรารู้อย่างหนึ่งแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือกรณีที่เราจะเผื่อตะกั่ว บางทีตะกั่วเนี่ยมันไม่ตรงที่
ครับครับ
ตะกั่ว5กรัมเนี่ยเราซื้อมา5กรัมจริง
อ่ะ
ที่เขียนอะ5กรัมแต่ไปชั่งแล้วมันไม่ถึงมัน 4กรัม
แต่จริงๆไม่ใช่ อ๋อ อ๋อครับครับเข้าใจแล้ว
เราอาจจะแปะเกลือหรืออะไรก็ว่าไป
อ๋อ
อย่างนี้มันลดลงใช่ไหม
ครับ
เราก็ไม่ต้องแปะเผื่อไป22
อ่า
หนึ่งแถวหนึ่งแถวตะกั่วมี60กรัมนะครับ
อืม
เวลาแปะตะกั่วต้องไม่เกิน1แถว
ไปคือคือแถวหนึ่ง
สมมติมันขึ้นมา 70โอเคขึ้นมา70ที่ก็เอา10มาแปะข้างบน
อ่าครับครับ
หรือไม่ก็แปะด้านข้างอย่างนี้
อ๋อเราจะไม่แปะต่อใช่ไหมพี่
จะไม่แปะต่อเพราะยิ่งต่อมันจะยิ่งยาวไว้เรื่อย
อ๋อ ค่ามันก็จะกระจายออกไป
ใช่